สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ พลังจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขาตัดผ่านท้องฟ้าราวกับแสงที่มองไม่เห็นมันตรงไปยังยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาโต้หมิง ตามความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับแสงเทพเจ้าแห่งความตายระยะสังหารของเทพเจ้าแห่งความตายอยู่ที่ประมาณ 5,000 เมตรซึ่งบังเอิญอยู่นอกเขตการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาในกรณีนี้เขาจะไม่ตกอยู่ในอันตรายมากนักแม้ว่าเขาจะถูกค้นพบระหว่างทางกลับแต่ทว่าราชทินนามพรหมยุทธ์ยังคงต้องใช้เวลาพอสมควรเพื่อตามให้ทันหัวอยู่เฮาด้วยความเร็วที่เขาสามารถทำได้เมื่อถึงเวลาที่เกิดขึ้นเขาจะกลับไปยังเขตแดนที่ควบคุมโดยจักรวรรดิชิงหลัวและผู้คนจะอยู่ที่นั่นเพื่อเสริมกำลังเขาแต่ทว่าการแสดงออกของหัวอยู่เฮาเปลี่ยนไปอย่างจริงจังหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งนั่นเป็นเพราะเขาตกตะลึงเมื่อพบว่าการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาถูกปิดกั้นโดยกรอบป้องกันที่มองไม่เห็นเมื่ออยู่ห่างจากยอดเขาสูงสุดเพียง1,000 เมตรหลังจากนั้นการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาก็หายไป เกาะนั้นยังสั่นเล็กน้อย นี่ไม่ใช่เกราะป้องกันที่สร้างขึ้นจากพลังวิญญาณมันเป็นเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณที่แท้จริงพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งอย่าบอกนะว่าสิ่งนี้มาจากเครื่องมือวิญญาณ หัวอยู่เฮาตกใจมากแม้ว่าจะมีเครื่องมือวิญญาณที่สามารถเสริมพลังจิตวิญญาณได้แต่ก็หายากมากนอกจากนี้ขอบเขตของการเพิ่มขึ้นถูกจำกัดมิฉะนั้นหัวอยู่เฮา จะติดตั้งไว้กับตัวเองหนึ่งอันแม้ว่าพลังจิตวิญญาณของเขาจะไม่ทะลุผ่านเกาะแต่เขาก็ยังสัมผัสได้ชัดเจนว่าเกราะป้องกันจิตวิญญาณขนาดใหญ่ปกคลุมยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาโต้หมิงไม่มีช่องโหว่ใดๆนี่หมายความว่าเขาต้องเอาชนะเกราะป้องกันนี้ก่อนจึงจะสามารถทำการสอดแนมได้ หัวอยู่เฮาไม่สามารถเดาได้ว่าใครเป็นคนสร้างเกราะป้องกันจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเช่นนี้อย่างน้อยที่สุดวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณที่มีพลังของวิญญาณพรหมยุทธ์8วงแหวนจำเป็นต้องติดตั้งการป้องกันดังกล่าวที่สำคัญกว่านั้นพื้นที่ที่ครอบคลุมนั้นใหญ่เกินไป ปริมาณพลังจิตวิญญาณที่ใช้ออกมาเพื่อสร้างเกราะป้องกันจิตวิญญาณนั้นต้องเหลือเชื่อมาก ในบรรดาบุคคลที่มีอำนาจทั้งหมดที่หัวอยู่ห้าวรู้จักมีเพียงจักรพรรดิตาปีศาจที่ชั่วร้ายเท่านั้นที่เชี่ยวชาญในด้านพลังทางจิตวิญญาณและมีความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวแต่ทว่า จักรวรรดิตะวันจันทราไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากจักรพรรดิตาปีศาจที่ชั่วร้ายได้ไม่ว่ามันจะมีอิทธิพลมากเพียงใด นี่คือเหตุผลที่เขาอนุมานได้ว่ามีการใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทป้องกันและจิตวิญญาณ 2-3 อย่างเพื่อปกป้องยอดเขาที่สูงสุดของเทือกเขา ความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือของจักรวรรดิตะวันจันทราถึงระดับดังกล่าวแล้วไม่ว่าหัวอยู่เฮาจะประเมินพวกเขาสูงมากแค่ไหนก่อนหน้านี้เขาอดไม่ได้ที่จะตกใจในตอนนี้ ในเวลานี้เขาเห็นลำแสงบนยอดเขาที่สูงที่สุดมันเป็นวัตถุที่คล้ายกับยอดแหลมแม้ว่ามันจะอยู่ไกลมากหัวอยู่เฮายังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจน วัตถุคล้ายยอดแหลมนั้นมาจากยอดเขาหลังจากนั้นก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมันเร็วมากมันสูงกว่า10 เมตรด้านบนของมันส่องประกายด้วยโลหะเรืองแสงทันใดนั้นรัศมีสีขาวสว่างกระจายจากวัตถุที่มีลักษณะคล้ายยอดแหลมนั้นฉายไปทางหัวอยู่เฮา รัศมีสีขาวกระจายอย่างรวดเร็วหลังจากเคลื่อนออกจากวัตถุที่มีลักษณะคล้ายยอดแหลมมันยังคงเติบโตราวกับว่ามันเป็นคลื่นที่เพิ่มขึ้นนี่คืออะไรไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นเครื่องมือวิญญาณอีกชิ้นที่หัวอยู่เฮาไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ถ้าว่าเพียงเพราะเขาไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ได้หมายความว่ามันเป็นอันตรายประสาทสัมผัสของเขาเฉียบแหลมมากเช่นกันแม้ว่ารัศมีสีขาวจะมาไม่ถึงเขาแต่เขาสามารถตัดสินได้ว่ามันไม่เป็นที่น่ากลัวหรือเป็นอันตรายถึงชีวิตแต่ทว่ามันมีคลื่นที่อ่อนโยนและรัศมีจิตวิญญาณประเภทจิตวิญญาณเครื่องตรวจจับการสั่นของแถมสิ่งนี้ดูท่าไม่ดีมันพยายามหาตำแหน่งของข้า หลังจากช่วงเวลาสั้นๆของการตัดสินใจ หัวอยู่เฮาก็ตอบสนองทันทีรัศมีสีขาวปกคลุมพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆเมื่อแผ่ออกไปตอนแรกมันกว้างแค่เมตรเดียวแต่ทว่ามันขยายกว้างกว่า100 เมตรในทันทีและขยายเพิ่มเติมต่อไป ด้วยความเร็วเช่นนี้มันจะกว้างกว่า500 เมตรเมื่อถึงหัวอยู่เฮา ไม่มีทางที่เขาจะหลีกเลี่ยงได้ถ้ามันขยายไปถึงความกว้างนั้นในช่วงเวลาวิกฤตนี้ความเด็ดขาดของหัวอยู่เฮาพัฒนาขึ้นเนื่องจากแผนสุดยอดนักรบมีบทบาทสำคัญเขานำเครื่องมือวิญญาณประเภทบินออกไปโดยไม่ลังเล และปล่อยให้ตัวเองหลุดลอยไปในอากาศเขาอาจจะเข้าสู่ขอบเขตของการสอดแนมของเครื่องมือวิญญาณสอดแนมของจักรวรรดิตะวันจันทราแต่ทว่า เขาไม่เต็มใจที่จะถูกรัศมีสีขาวกลืนกิน แม้ว่ามันจะเสี่ยงที่จะทำอย่างนั้นก็ตาม เขาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามร้ายแรงจากรัศมีสีขาวที่ไม่เป็นอันตราย เขาพุ่งลงมาเร็วมาก ลมรอบตัวเขาแรงมากและพลังจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาทำให้เขาจดจ่อกับรัศมีสีขาว ปฏิกิริยาที่รวดเร็วของเขาช่วยเขาได้ รัศมีสีขาวนั้นกวาดผ่านศีรษะของเขาไป และค่อยๆหายไปจากยอดเขาประมาณ10 กิโลเมตร ขณะที่มันกวาดผ่านหัวของเขาหัวอยู่เฮาได้ยืนยันการตัดสินใจของเขาก่อนหน้านี้ในทันที เขาพูดถูก ไม่มีรัศมีที่แข็งแกร่งในแสงสีขาวนั้น แต่ทว่ามันมีคลื่นความถี่พิเศษบางชนิดอย่างชัดเจน เช่นเดียวกับรัศมีจิตวิญญาณที่เบาบาง นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะระบุตำแหน่งของใครก็ตามที่พบเจอ ขณะที่เขาจ้องไปที่ยอดเขา หัวยุงเฮาสามารถเห็นวัตถุสีแดงสลัวกับพริบเล็กน้อย ก่อนที่จะหายตัวไป โชคดี เขาโชคดีมากๆ หากตำแหน่งของเขาถูกค้นพบ เขาอาจถูกโจมตีร้ายแรงในทันทีต่อไป ยอดเขานี้มีพลังแบบใด พลังป้องกันของมันแข็งแกร่งจริงๆ พลังจิตวิญญาณของข้าสัมผัสก่อป้องกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก่อนที่ปฏิกิริยาอันใหญ่หลวงจะจุดประกายขึ้น ขณะที่เขาคิดกับตัวเองหัวอยู่เฮาได้เรียกพลังวิญญาณของเขาและลดความเร็วของการพุ่งลง การเลียนแบบของเขาถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ ก่อนที่เขาจะค่อยๆเปิดเครื่องมือวิญญาณแบบปีกผีเสื้อของเขาอย่างช้าๆ เขาไม่สามารถเปิดมันเร็วเกินไป เพราะเขาพุ่งลงเร็วเกินไป หากสิ่งต่างๆผิดพลาด เครื่องมือวิญญาณประเภทบินของเขาจะถูกทำลาย ขณะที่เขาก้มศีรษะเพื่อดูเครื่องวัดระยะบนข้อมือ หัวอยู่ห้าวบนกับตัวเอง การตกอย่างอิสระในช่วงเวลาสั้นๆนี้ทำให้ระดับความสูงของเขาลดลงจาก 3,500 เมตร เป็น 2,500 เมตร ตอนนี้เขาอยู่ในขอบเขตของเครื่องมือวิญญาณสอดแนมของจักรวรรดิตะวันจันทรา แม้ว่าจะมีเครื่องมือวิญญาณเพียงไม่กี่อย่างที่สามารถตรวจจับเขาได้ แต่ตอนนี้มันยังคงส่งเสียงเตือนไปแล้ว ในไม่ช้า เขาจะเป็นจุดสนใจของการสอดแนมทั้งหมด เขาควรทำอย่างไร ทุกครั้งที่เขาอยู่ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ หัวอยู่เฮามักจะถูกกระตุ้นอย่างสุดความสามารถของเขา เนื่องจากแรงกดดันมหาศาลครั้งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น เขารู้ว่าภารกิจการสอดแนมของเขาในวันนี้ไม่น่าจะมีความคืบหน้ามากเกินไป แต่ทว่ามันไม่ใช่ความล้มเหลวอย่างสมบูรณ์อย่างน้อย เขาก็สามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนยอดเขา เขาต้องกลับไปก่อนในตอนนี้ เขาพยายามหยุดการตกอย่างอิสระและเปลี่ยนการตรวจจับแบบทิศทางเดียวเป็นการตรวจจับแบบรอบทิศทางรับรู้การเปลี่ยนแปลงที่มาจากเทือกเขาโต้หมิงในเวลาเดียวกันเขาได้ปลดปล่อยการรบกวนทางจิตวิญญาณของเขาในขณะที่ใช้การเลียนแบบของเขาด้วยทักษะการรบกวนทางจิตวิญญาณของเขาอากาศหลายร้อยตารางเมตรรอบตัวเขาถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นวิญญาณที่มองไม่เห็นการสอดแนมทุกรูปแบบที่เข้ามาในภูมิภาคนี้จะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับหัวอยู่เฮาที่ตัดสินใจทำแบบนั้นปฏิกิริยาของจักรวรรดิตะวันจันทรานั้นรวดเร็วมันเป็นเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่เครื่องมือวิญญาณสอดแนมหลายตัวจะอยู่รอบๆหัวอยู่เฮา เครื่องมือวิญญาณเหล่านี้ใช้ความสามารถในการสอดแนมแทบทุกประเภทที่มีอยู่การสอดแนมทั้งหมดนั้นมุ่งเน้นไปที่หัวอยู่เฮา พวกเขามุ่งตรงไปยังบริเวณด้านล่างซึ่งแสงสีขาวได้ผ่านไปก่อนหน้านี้ ประสบการณ์ของจักรวรรดิตะวันจันทราในแง่ของการสอดแนมผ่านเครื่องมือวิญญาณสร้างความประทับใจให้กับหัวอยู่เฮา พวกมันต้องสรุปว่าเขาไม่สามารถบินขึ้นไปข้างบนได้และทำได้เพียงเลือกที่จะลงมาที่ระดับความสูงเช่นนี้เขาไม่สามารถเพิ่มความเร็วได้หากเขาพยายามจะบินนอกจากนี้เห็นได้ชัดว่าพวกมันไม่พบเขาก่อนหน้านี้แม้ว่าพวกมันกำลังศึกษาขอบเขตที่เขาอยู่อย่างชัดเจนในตอนนี้ เขาหันกลับมาทันทีเขาไม่สนใจว่าจะถูกเปิดเผยในตอนนี้เขาเปิดเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้อย่างเต็มที่และกลายเป็นลำแสงที่ไหลก่อนที่จะพุ่งเข้าหาฐานทัพทหารของจักรวรรดิชิงหลัว เบื้องหลังเครื่องมือวิญญาณสอดแนมเหล่านั้นร่างหลายสิบร่างยังคงไล่ล่าเขาต่อไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจักรวรรดิตะวันจันทราได้ส่งวิศวกรวิญญาณที่โดดเด่นที่สุดของพวกเขาออกไปแล้ว หัวอยู่เฮาประทับใจมากกับการที่จักรวรรดิตะวันจันทราสามารถปิดผนึกการสอดแนมทั้งหมดของพวกเขาได้การปรากฏตัวของเขาได้รับความสนใจอย่างมากจากจักรวรรดิตะวันจันทรา ผู้มีอำนาจจากจักรวรรดิตะวันจันทราได้ให้คำแนะนำว่าหัวอยู่เฮาต้องถูกฆ่าโดยไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งอื่นใด วิญญาจารย์จิตวิญญาณที่สามารถทำการสอดแนมระยะไกลได้นั้นสำคัญเกินไปสำหรับจักรวรรดิชิงหลัวแต่ทว่าหายากมากที่จะพบวิญญาจารย์เช่นนี้ดังนั้นจักรวรรดิตะวันจันทราจึงตั้งใจจะฆ่าหัวอยู่เฮา การตัดสินใจของหัวอยู่เฮาต่อจักรวรรดิตะวันจันทราก็แม่นยำเช่นกัน พวกมันไม่คิดว่าจักรวรรดิชิงหลัวมีเครื่องมือวิญญาณใดๆที่สามารถตรวจจับระยะไกลได้เนื่องจากไม่ใช่เครื่องมือวิญญาณจึงต้องเป็นวิญญาจารย์อย่างแน่นอน เมื่อหัวอยู่เฮาปลดปล่อยพลังเต็มที่การปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขาถึงระดับสูงสุดทันที นี่คือสิ่งที่วิญญาจารย์ธรรมดาไม่สามารถทำได้ การปล่อยพลังวิญญาณโดยทั่วไปเป็นสิ่งที่ต้องมีกระบวนการ การปล่อยพลังวิญญาณด้วยความเร็วมหาศาลนั้น อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อทางเดินของวิญญาจารย์ธรรมดา อันที่จริงมันอาจสร้างความเสียหายมากจนเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ สิ่งนี้มีความเกี่ยวข้องโดยธรรมชาติอย่างยิ่ง กับวิญญาจารย์ที่มีพลังวิญญาณที่โดดเด่นมาก แต่หัวอยู่เฮาไม่มีปัญหาดังกล่าว ร่างกายของเขาได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยพลังทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขา ร่างกายของเขาแข็งแกร่งกว่าวิญญาจารย์อื่นๆมาก มันเหมือนกับว่าเขาใช้ร่างกายของวิญญาณพรหมยุทธ์หรือราชทินานามพรหมยุทธ์เพื่อควบคุมพลังวิญญาณของมหาปราชญ์วิญญาณ เขาจะไม่เป็นไร แม้ว่าเขาจะปลดปล่อยพลังวิญญาณทั้งหมดของเขาในทันที ขณะที่เขาพยายามหลบหนีด้วยกำลังเต็มที่ เครื่องมือวิญญาณสอดแนมที่อยู่เบื้องหลัง ก็ระบุตำแหน่งของเขาคร่าวๆแล้ว ในบรรดาร่างที่ไล่ตามเขา คนที่นำทีมได้ยกมือขึ้น ก่อนที่ลูกบอลแสงสีทองที่ทำให้ตาพร่าจะพุ่งออกไป ลูกบอลแสงสีทองนี้ยิงเหมือนดาวตกไปทางหัวอยู่เฮ้า หลังจากผ่านไปประมาณ100 เมตรจู่ๆมันก็แตกเป็นเสี่ยงๆได้กลายเป็นฝนสีทองขนาดใหญ่ที่ปกคลุมท้องฟ้า มันคือการโจมตีแบบเขตแดน ศัตรูของเขาตระหนักว่าตำแหน่งของหัวอยู่เฮ้าไม่สามารถกำหนดได้โดยเฉพาะจุดประสงค์ของการโจมตีประเภทเขตแดนนี้ ไม่ใช่เพื่อฆ่าหัวอยู่เฮ้าแต่เพื่อกำหนดตำแหน่งเฉพาะของเขา ในเวลาเดียวกัน มันก็จะทำให้การหลบหนีของเขาช้าลง มันคือกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่งั้นเหรอโหดร้ายอะไรขนาดนั้น หัวอยู่เฮายังเป็นวิศวกรวิญญาณ เขาสามารถบอกได้ว่าเครื่องมือวิญญาณนั้นทรงพลังเพียงใด อย่างน้อยก็เป็นกระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับ6ที่อยู่กับที่ จักรวรรดิตะวันจันทราทุ่มสุดตัวเพื่อฆ่าเขา หัวอยู่เฮาสูดอากาศอย่างเย็นชา รักษาความเร็วของเขาไว้ทันใดนั้น ภาพฉายสีน้ำเงินเข้มก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขา มันคือสตรีหิมะ สตรีหิมะนั่งบนไหล่ของหัวอยู่เฮา รูปร่างเพรียวบางของเธอคล้ายกับวัยรุ่นในตอนนี้ ใบหน้าของเธอดูสดชื่น เคร่งขรึมและมั่นใจเหมือนเคย เธอยกมือขวาขึ้น ขณะที่เธอหันหน้าไปทางด้านหลังหัวอยู่เฮาทันใดนั้น กระแสน้ำเย็นในอากาศก็เริ่มรวมตัวกัน ด้วยความเร็วที่น่าตกใจ เมื่อแสงสีน้ำเงินเข้มวาบเกล็ดหิมะสีน้ำเงินเข้มเป็นหย่อมๆก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าสตรีหิมะ เกล็ดหิมะเหล่านี้ไม่ชัดเจนนักในท้องฟ้ายามค่ำคืนแต่ทว่าในไม่ช้ามันก็รวมตัวกันเป็นกระแสน้ำวนสีน้ำเงินเข้มขนาดใหญ่ ฝนสีทองที่ไล่ตามหัวอยู่เฮาถูกกระแสน้ำวนกลืนกินอย่างรวดเร็วและหายไปอย่างไร้ร่องรอย สตรีหิมะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเธอชี้มือซ้ายไปในระยะไกล และเกิดแสงสีน้ำเงินเข้มที่เจิดจ้าบนมือของเธอแม้ว่าที่ระดับความสูง 2,500 เมตรจะไม่หนาวเท่าเมื่อเทียบกับ 5,000 เมตรแต่ก็ยังหนาวกว่าพื้นดินมากสำหรับสตรีหิมะไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถของเธอและนี่ยังรวมถึงหญ้าน้ำแข็งปวยกักด้วย หญ้าน้ำแข็งปวยกักอยู่บนไหล่อีกข้างของหัวอยู่เฮา รัศมีสีฟ้าเย็นเยือกแผ่ออกไป ก่อนที่จะรวมกับสตรีหิมะเพื่อเพิ่มพลังของเธอ ความช่วยเหลือของสตรีหิมะได้เปิดเผยตำแหน่งของหัวอยู่เฮาอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ถ้าว่าหัวอยู่เฮาสามารถหลบหนีจากเทือกเขาโต้หมิงไปได้ไกลกว่า10 กิโลเมตรภายในระยะเวลาอันสั้นนี้ วิศวกรวิญญาณที่กำลังไล่ตามเขาพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วเต็มที่และเข้ามาใกล้เขามากขึ้นเรื่อยๆแต่ทว่าขณะนี้พายุหิมะตกลงมาจากท้องฟ้า นี่คือเขตแดนการไล่ลำท่ามกลางหิมะและธาตุน้ำแข็งขั้นสูง พายุหิมะทำให้เกิดความหนาวเย็นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและสร้างความหายนะให้กับเกล็ดหิมะที่แหลมคม ร่างของหัวอยู่เฮาถูกพายุหิมะปกปิดอีกครั้ง วิศวกรวิญญาณยิงลำแสงออกไปมากกว่า10 เส้นแต่พวกเขาไม่สามารถระบุตำแหน่งของหัวอยู่เฮาได้พวกเขาหลงทางท่ามกลางเขตแดนการไล่รำท่ามกลางหิมะและธาตุน้ำแข็งขั้นสูงก่อนที่เขาจะหายตัวไป เมื่อพวกเขาต้องการโจมตีจากทุกด้านหัวอยู่เฮาก็หายตัวไปอีกครั้งพร้อมกับเขตแดนการไล่รำท่ามกลางหิมะและธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของเขา เขาหนีไปทางอากาศหรือพื้นดินวิศวกรวิญญาณที่กำลังไล่ตามต่างก็ติดอยู่ที่ความสูง 2,500 เมตรหัวอยู่เฮาสามารถขึ้นหรือลงก็ได้ความเร็วของเครื่องมือวิญญาณสอดแนมไม่สามารถเทียบได้กับวิญญาจารย์ที่โดดเด่นเหล่านี้และยังล้าหลังด้วยซ้ำ เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาปิดช่องว่างได้หัวอยู่เฮาก็จะหายไปแล้ว วิศวกรวิญญาณคนหนึ่งพูดอย่างเกลียดชังว่าผู้ชายคนนี้สามารถปกปิดตัวเองได้เราควรทำอย่างไร หัวหน้าวิศวกรวิญญาณส่ายหัวและกล่าวว่า ทุกอย่างรีบร้อนเกินไป เราไม่มีเวลาเตรียมตัวกลับกันก่อนข้าเกรงว่าจะมีผู้คนจากจักรวรรดิชิงหลัวมาเร็วๆนี้ วิศวกรวิญญาณที่พูดไปก่อนหน้านี้ได้บิดริมฝีปากของเขาและพูดว่าพวกเขากล้าเข้าใกล้เราเหรอพวกเขาไม่กลัวที่จะถูกฆ่าโดยแสงเทพเจ้าแห่งความตายเหรอข้าไม่คิดว่าพวกเขามีความกล้าที่จะทำเช่นนั้น น่าเสียดายที่ผู้ชายคนนี้จากไป พรหมยุทธเทพเจ้าแห่งความตายสั่งให้พวกเราจับเขาเป็นการส่วนตัวหัวอยู่เฮ้าบินเร็วมากและเขารู้ว่าเขาปลอดภัยเมื่อศัตรูไม่ไล่ตามเขา เนื่องจากเป็นกรณีนี้เขาจึงเลือกบินไปข้างบนเขาบินกลับไปที่ความสูงเกือบ 3,000 เมตรด้วยความช่วยเหลือของเขตแดนการไล่ลำท่ามกลางหิมะและธาตุน้ำแข็งขั้นสูงและเขตแดนการรบกวนทางจิตวิญญาณก่อนที่เขาจะใช้กำลังทั้งหมดเพื่อหลบหนี เมื่อเขาปลอดภัยแล้วทุกสิ่งที่เขาเพิ่งสำรวจก็ผุดขึ้นในใจของเขาการป้องกันสูงสุดของพวกมันหนาแน่นมากข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าสถานการณ์ที่เป็นรูปธรรมของพวกมันเป็นอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นหากข้าปลดปล่อยการช็อกทางจิตวิญญาณกับเกราะป้องกันจิตวิญญาณจะเกิดอะไรขึ้น หัวอยู่เฮาสามารถมองเห็นได้จางๆหลังจากการคำนวณบางอย่างว่าเขาสามารถฉีกเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณให้เปิดออกชั่วคราวได้หากเขาใช้การช็อกทางจิตวิญญาณแต่ทว่า เขาทำได้เพียงฉีกมันออกชั่วคราวและการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาไม่เพียงพอต่อการสืบสวนสถานการณ์ภายใน เว้นเสียแต่ว่าเขาจะแอบผ่านเกาะนั้นด้วยตัวเองในช่วงเวลาสั้นๆที่เกราะป้องกันจิตวิญญาณถูกเปิดออกนี่เป็นวิธีเดียวที่เขาจะสำรวจทุกอย่างได้อย่างชัดเจนแต่ทว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะอยู่ในระยะการโจมตีของแสงเทพเจ้าแห่งความตายและความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจนำไปสู่การเสียชีวิตได้ มีหลายสิ่งที่หัวอยู่เฮาสามารถทำได้เพื่อปกป้องชีวิตของเขาตัวอย่างเช่น เขามีโลกลึกลับเขาพิจารณาว่าเขาจะเข้าสู่โลกลึกลับก่อนได้หรือไม่หลังจากผ่านสิ่งกีดขวางจากนั้นจึงกลับไปยังพื้นที่เดิมเพื่อตรวจสอบต่อไปเมื่อทุกอย่างปลอดภัยและสงบลงแต่ทว่าเขาได้หักล้างความคิดนี้อย่างรวดเร็วและเหตุผลง่ายๆการเข้าสู่โลกลึกลับอย่างน้อยเขาต้องใช้เวลาสำหรับการอุ่นเครื่องและการเตรียมตัวเขาไม่ต้องการเวลามาก 5-10 วินาทีก็เพียงพอแล้วแต่ทว่าศัตรูของเขาจะให้เวลาเขาถึง 5-10 วินาทีหรือไม่ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาจะไม่ทำอย่างนั้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ